วันนี้ยายจะแกงป่าหมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะ
อ๋อแกงป่า
นี่นะคะ ค่ะ แกงป่านะคะ
น่าจะเป็นพริกแกงใต้นะ เพราะว่าคุณยายเขาอยู่ที่เกาะช้าง แล้วก็กะปิบ้านเขาเขาบอกว่าอร่อย เมนูที่ใส่กระชายเนี่ยโอ้โห
หอมนะคะ
หอมครับ เรารู้สึกถึงสมุนไพรด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่พวกป้าๆเขาเคยทำให้กินนะ
อืม
เขาจะแกงอย่างนี้แหละ แต่เขาใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะ เป็นแกงป่า
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ก็จะออกไปอีกรสชาติหนึ่ง
ลูกโดดกับพริกแดงนะครับ ใครกินเนี่ยดูให้ดีนะครับ
<laughs> ใครดูไม่ดีนะ โดนแน่ค่ะ
<laughs>
<laughs> สุดยอด
ยังไง
เข้มข้นมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาสายนะครับ <laughs> แม่จะทำอะไรกินครับไก่ขันแล้ว
<laughs> วันนี้ยายจะแกงป่าหมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะ
อ๋อแกงป่า
นี่นะคะ ค่ะ แกงป่านะคะ แกงน้ำใสนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีหมูสามชั้น
อ๋อ
ที่หั่นแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีมะเขืออ่อน แล้วก็จะมีมะเขือพวงนะคะ ใส่มะเขือพวงกับมะเขืออ่อนเลยนะคะ วันนี้
อืมครับ
นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกระชาย พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ และนี่ค่ะน้ำพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ2ช้อนนะคะ
อืม อืม
อันนี้ซอส อันนี้ผงปรุงรส1ช้อนนะคะ อันนี้น้ำปลาของเรา2ช้อนนะคะ อันนี้พริกแดงของเราแล้วก็มีพริกขี้หนูนิดหน่อยนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ
เป็นลูกโดดแล้วแม่
ค่ะ เป็นลูกโดดค่ะ
อ๋อ
และนี่ค่ะกะเพราของเรานะคะ
โอเคครับผม
ค่ะ มาค่ะ เราจะมาแกงกันเลยนะคะ
มาครับอาหารมื้อเช้าของเรามาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาสายแดดเปรี้ยงๆเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เปิดแก๊สแล้วครับผม
แต่วันนี้ยายจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ
ฮะไม่ใช่น้ำมัน
ยายจะใช้น้ำเปล่าค่ะ พริกแกงเราก็จะไม่ผัดนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ นี่นะคะ ยายจะใส่น้ำลงไปเลย
อ๋อครับ
ใส่ไปก่อนนะคะ นิดหน่อย
เป็นแกงน้ำใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แกงน้ำหรือแกงคั่ว
แกงน้ำค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ
พริกแกงของเราครับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมพริกแกงเลือกร้านที่เราชอบครับ
ค่ะเนี่ย
แต่เมื่อวานเนี่ย เฮ้ยวันก่อนสิแม่ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ คุณผู้ชมเราบอกว่าพริกแกงที่เด็ดอ่ะอยู่ที่อะไรนะอยู่ที่ตราดหรือว่าอยู่ที่อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะหามาให้แม่ลองชิม
เหรอ ใช่ได้
น่าจะเป็นพริกแกงใต้นะเพราะว่าคุณยายเขาอยู่ที่ เกาะช้าง
อืม
แล้วก็กะปิบ้านเขาเขาบอกว่าอร่อย
เหรอ
โอ้เดี๋ยวต้องหาลองมาชิมครับ
เออไว้หนูลองสั่งมามั่ง นี่นะคะ
ขอบคุณที่แนะนำมากๆเลยครับ
นี่นะคะแกงของเรา
ครับ เอาแต่ ไม่ได้ใช้กะทิใช่ไหมแม่
ไม่ใช้ค่ะ ใช้น้ำวันนี้
ถ้าเป็นแกงป่าใช่ไหม
ใช่
นี่ครับคุณผู้ชม มาต่อกันเลยครับ
ค่ะแม่ยายก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะ เพราะพริกแกงของเราหอมแล้วนะคะ นี่นะคะ
หมูลงไปแล้วครับ
นี่ค่ะ
แต่จะหามาลองชิมให้ได้เลยครับคุณผู้ชม พริกแกงใต้ครับ
ค่ะ เนี่ยลวกลองสั่งมาให้แม่ดูมั้ง
เนาะ บางทีเราก็อยากลองของใหม่ๆแปลกๆบ้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ยายก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนเลยนะคะ มันจะได้หอมนะคะ นี่นะคะ
ใบมะกรูดครับคุณผู้ชม
ใบ ค่ะ ใบมะกรูดเราลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โหหอมเลย
เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสนะคะ
เอาผัดให้หมูสุกก่อนใช่ไหมครับ
ให้ สุกสักนิดหน่อย แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปอีกแล้วเราก็ปรุงรส
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตาตอนนี้นะครับแดงๆมาเลยครับ
เราค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ แกงป่าน้ำใสเราต้องค่อยๆเติมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
ให้เขาสุกสักแป๊บหนึ่งเนาะ
ค่ะ นี่นะคะยายจะใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาของเรา
น้ำปลาครับตอนนี้หมูเริ่มสุกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ผงปรุงรสเรานะคะ
ปรุงรสครับผม
นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่กระชายกับพริกไทยอ่อนลงไปเลยนะคะ
ลงต่อเนื่องไปเลย
ค่ะ นี่นะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
เมนูที่ใส่กระชายเนี่ยโอ้โห
หอมนะคะ
หอมครับเรารู้สึกถึงสมุนไพรด้วยเนาะแม่เนาะ
<laughs> ใช่ใช่
ของดีมีประโยชน์ครับคุณผู้ชม
ยายก็จะเติมน้ำแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปอีก เพราะแกงแบบนี้ต้องใช้น้ำนะคะ
แม่เติมน้ำอีกครับ
แล้วแต่ใครชอบน้ำมากน้ำน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแกงป่ายายชอบน้ำเยอะๆ
นี่ครับคุณผู้ชม แต่บางเมนูที่คั่วๆแม่ก็เรียกแกงนะครับประหลาดมาก
แกง <laughs> ยายอยู่นู้นก็ยายก็ติดปากเนาะก็เรียกแกงอะไรก็แกงแกง
บางอย่างมันของติดปากเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ บางทียายก็เรียกไม่ถูก <laughs> ค่ะให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งก่อน
อันนี้เดี๋ยวให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมแม่ ครับคุณผู้ชม แม่ลองชิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังเดือดแล้วครับอ๋อ อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่ยายจามเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวยายจะชิมก่อนนะคะ
ไอจามกันขนาดนี้ต้องอร่อยแน่นอนครับคุณผู้ชม เอาหนีไปไหนแล้วแม่ <laughs>
โอ้ลืมไปค่ะ ดีแล้วค่ะ เค็ม
อืม
อร่อยพอดี กินกับข้าวอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายก็จะใส่
อ่า
มะเขือพวงลงไปนะคะ นี่ค่ะ
ชิมชิมแล้วรอบชอบหนีกล้องนะแม่
<laughs> บางทีแม่ก็ลืมไปว่าอายท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs>
มะเขือพวงนะครับ
ค่ะ นี่นะคะมะเขืออ่อนของยายจะไม่ดำนะคะ คุณยายจะแช่น้ำเกลือครั้งหนึ่งแช่น้ำเกลือไว้แล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่าครั้งหนึ่งแล้วเราก็มาแช่น้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมันจะไม่ดำนะคะ
อืม เม็ดจะขาวๆอะไรอยู่เลยเนาะเนื้อเขา
ค่ะ ค่ะ ยายก็จะใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ
ของเข้ากันอยู่แล้วเนาะอันเนี้ย
ใช่ใช่
มะเขือนะครับคุณผู้ชม มะเขืออ่อน
นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเรา ต้มให้มะเขือเขาสุกสักแป๊บหนึ่งเนาะ
จ้ะ แป๊บนึงนะคะ
เป็นอีกเมนูที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมบ้านไหนมีสูตรแกงป่าอะไรมาแบ่งปันกันครับ
ค่ะ
เรามาแลกเปลี่ยนกัน เราก็
แต่ถ้าเป็นแถวบ้านแม่นะแถวสุพรรณอ่ะ
อืม
ที่ พวกป้าๆเขาเคยทำให้กินนะเขาจะแกงอย่างนี้แหละแต่เขาใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะเป็นแกงป่า
อืม อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ก็จะออกไปอีกรสชาติหนึ่ง
อันนั้นก็น่าสนใจนะผมว่า
จ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย
อืม
แต่ไม่เหมือนกันแต่ละที่ นั่นแหละแต่แม่อยู่นู่นอ่ะเคยกินอยู่แบบนั้นนะ คะยายจะขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะเพื่อจะได้มีน้ำเยอะๆนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
พอประมาณ นี่นะคะพอแล้วนะคะ
อืม
ยายก็จะใส่ลูกโดดกับพริกแดงลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ
อ๋อใส่ไปเลยครับผมลูกโดดกับพริกแดงนะครับ
นี่ค่ะ
ใครกินให้ดูให้ดีนะครับ
<laughs> ใครดูไม่ดีนะโดนแน่ค่ะ
<laughs> เขาถึงเรียกว่าลูกโดดไงเนาะ
ใช่ใช่
ฮะ
ท่านผู้ชมชอบมะเขือนิ่มๆก็เคี่ยวนานๆหน่อยนะคะถ้าชอบกรอบๆก็ลงแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลย
<laughs> อ๋อ
ตามใจชอบเลยค่ะนี้ยายก็จะใส่กะเพราแล้วนะคะของหอมเราค่ะ
อืม โอ้เป็นเมนูที่ ดูแล้ว
มันง่ายค่ะ
ง่ายมากเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ แกงป่า
อืม
นี่นะคะยายจะพอแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวมะเขือเรามันจะเละเกิน
อ๋อเรียบร้อยเลย โอเคครับแม่
ค่ะนี่นะคะยายปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ค่ะ ยายก็จะตักแล้วนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อืม
หอมๆนะคะแกงของเราค่ะนี่นะคะ
หอมๆเลยครับคุณผู้ชม หอมมากเลยครับ ใส่ได้หมดถ้วยอยู่มั้งแม่เนาะ
นี่นะคะ ได้ค่ะ
อืมเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เราเอาไปกินทั้งครอบครัวเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ กินสองมื้อเลยนะคะอันเนี้ยมื้อกลางวันมื้อเย็นเลยนะคะเอ้ยมื้อเช้ามื้อ เช้ามื้อกลางวันเลยนะคะเผลอๆแถมมื้อเย็นด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แกงป่าสามชั้นสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะมาเลยค่ะฟันกุนๆเลยนะคะ
สุดยอด
นี่นะคะ
หอมมาก
ยายขอกระชายหน่อยหนึ่งมะเขือพวงหน่อยหนึ่งนะคะนี่นะคะ
ชิมอย่างละหน่อย
ค่ะ ร้อนฟันกุนเลยนะคะ <laughs>
นี่ครับคุณผู้ชม
แต่ยังไม่กล้ากินมะเขืออ่อนนะคะเพราะมันยังร้อนอยู่
<laughs> เดี๋ยวถูกปักพลองนะครับ <laughs> ชิมดูไหม
<laughs> สุดยอด
เป็นไง
เข้มข้นมาก หอมเพราะเราเป็นหมูสามชั้นนี่มาแล้วเราก็ หอมกระชายกับเรากินพริกไทยเข้าไปด้วยจะหอมมากเลยค่ะ อร่อยอร่อย
นี่ครับคุณผู้ชมดูสีสันหน้าตาของเขานะครับ
มาค่ะ อร่อยมาก
น่ากินมากครับแล้วกลิ่นหอมเลยครับ
พริกแกงเจ้านี้หอมมากเลยนะคะเนี่ยอร่อยค่ะ
มาครับชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
มาครับชิมกันเลยครับกลิ่นหอมจริง
หอมอร่อย
นี่มีน้ำด้วย โห เป็นแกงป่าแบบ แกงป่าสูตรไหม
แบบเข้มข้นมากเลยเนี่ย
กระชายหน่อยนะครับ
ใช่
ผมชอบกินนะกระชายอร่อย
เข้มข้น เป็นไง ถ้าเป็นปลาก็อร่อยนะปลาพวกแต่แถวนู้นมันจะมีปลากระบอกอะตัวกลมๆเล็กๆอะแถวชลบุรีอะเขาเรียกปลากระบอกตัวมันจะใสๆเนี่ยเขามาแกงปลาแบบนี้แหละแต่น้ำเขาจะใสมากกว่านี้เขาจะใส่พริกแกงนิดเดียวเลย นั่นอร่อยมากนั่นก็อร่อย แล้วก็ใส่แบบนี้แหละ
โหรสชาติดีมากครับคุณผู้ชม
ใส่พริกไทยอ่อนใส่กระชายเยอะๆนั่นอ่ะโอ้โหอร่อยมาก
นี่เข้มข้นดีนะผมว่า
ใช่นี่อันนี้เข้มข้นเลยค่ะ
กินกับข้าวสวยนี่สุดยอดเลย
นี่ยายจะชิมมะเขืออ่อนแล้วนะคะ
อืม ชอบเลยอ่ะ
อร่อย เนี่ยท่านผู้ชมลองไปทำนะคะมะเขือแบบที่ยายบอกนะคะขนาดเราแกงแล้วมันก็ยังไม่ดำนะคะนี่นะคะ ไม่ดำ
ขาวๆเลย
ค่ะบางทีอะถ้าเราไม่นี่เราเวลาเราแกงออกมามันก็จะดำนะคะ
ลองไปทำตามกันดูได้ครับสูตรของแม่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับคนในครอบครัวนะครับก็เลยมาชิมให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ
ค่ะ ว่าอร่อย <laughs> อร่อยนะคะทำได้เลยค่ะ
แต่ รสชาติเข้มข้นมากเลยครับแล้วก็มันหอม
ค่ะ
สมุนไพรได้ความเฮิร์บเลยนะ
ค่ะ
เหมาะมากเลยครับแล้วผมว่าผัดแป๊บเดียวเลยนะอันเนี้ย
อร่อยแต่อร่อยนะคะ ใช่ใช่ใช่
แม่ทำแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ถ้าเราทำแล้วเราก็กินเลยมันร้อนๆนะคะอร่อยมากค่ะ
ใช่ครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้แกงป่าหมูสามชั้นของยายนะคะแสนอร่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย